วันนี้เป็นวันที่ฝนตกนะคะ ถึงฝนจะตกถึงแดดจะออกก็ต้องทำงานกันนะคะทุกคนเนาะ คนทำงานก็ทำไปค่ะ คนขับแท็กตู้เขาก็ต้องทำนะคะ ถึงจะหนาวแค่ไหนก็ต้องยอมทำนะคะ ทำงานข้างนอกค่ะ อากาศวันนี้ฝนตกนะคะทุกคน ฝนตก เขาก็ต้องเอาหินโรย โรยถนนที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ เป็นครั้งแรกที่เจอต้นไผ่นะคะ ต้นไผ่ที่อยู่สวีเดนนะคะทุกคน นี่ค่ะ ไผ่สวีเดนมีแล้วค่ะ แต่ก็จะดูก่อนนะคะ มันไม่ต้นใหญ่นะคะ ต้นไม่ใหญ่ค่ะทุกคน แต่ว่าก็เป็นกอไผ่นะคะ เขาปลูกเป็นไม้ประดับค่ะทุกคน ความคันกำลังเริ่มมานะคะทุกคน ถ้าเกสรแตกกระจายก็คือคันมากนะคะ คันตาแพ้มากนะคะ เกสรดอกไม้กำลังเริ่มมาค่ะ ตัวนี้ยังไม่ร้ายเท่าไหร่ ยังมีอีกตัวที่ร้ายกว่านี้นะคะ ไม่สามารถลืมตาได้ค่ะ ถ้าเกสรแตกกระจายออกมานะคะ วันนี้ต้อกำลังต้มน้ำปลาร้าอยู่เนาะค่ะทุกคนค่ะ กำลังต้มน้ำปลาร้าทำน้ำปลาร้าไว้กินนะคะ อากาศก็หนาวเนาะค่ะ มื้อนี้ฝนตกเนาะค่ะ ต้อก็เลยได้โอกาสมานั่งต้มน้ำปลาร้าอยู่หลังบ้านเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าฝนตกก็ไม่ค่อยมีคนออกมานอกบ้านเนาะค่ะ ทุกคนก็เลยได้โอกาสดีเนาะจ้ะ วันนี้สูตรต้มน้ำปลาร้าไว้กินเองนะคะทุกคน อากาศหนาวๆเย็นๆฝนตกมาต้มน้ำปลาร้าอยู่หลังบ้านนะคะ ทุกคนคะ ตอนแรกว่าจะไปทำที่บ้านสวน ก็เลยมีโอกาสวันนี้ทำที่นี่ซะเลย บ่มีคนออกบ้านค่ะมื้อนี้ เหม็นก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ต้มน้ำปลาร้าไว้กินกันค่ะ สูตรเด็ดต้มน้ำปลาร้านะคะทุกคน กลิ่นกำลังหอมเลยค่ะ ปลาร้าเอามาจากบ้านเนาะค่ะ ปลาร้าปลาค่อ ปลาค่อน้อยเนาะจ้ะ ปลาค่อน้อยก็มีผสมกับอันเก่านำค่ะ ปลากระดีนำเนาะจ้ะ ต้อก็ต้ม แล้วก็สิกรองเอาน้ำเนาะค่ะ กรองเอาน้ำไว้ใส่ส้มตำเนาะจ้ะ ปลาร้าแซ่บๆ ค่ะ วันนี้สูตรเด็ดนะคะ กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง เอาใบเตยมานำเนาะค่ะ ต้อเอาใบเตยมาจากเมืองไทย ต้อก็เอาใส่นำเนาะค่ะ เพื่อดับกลิ่นเนาะจ้ะ ขณะที่ต้อก็กำลังนั่งต้มปลาร้าอยู่เนาะค่ะ เราก็ดูฝนไปด้วยกันนะคะ ฝนก็ตกอยู่ข้างนอกนะคะ เราก็นั่งต้มปลาร้าไปนำกันเพลินๆ เนาะค่ะทุกคนค่ะ ในช่วงที่เรารอปลาร้าต้มเดือดนะคะ แล้วก็นั่งรอดูฝนไปเรื่อยๆ แล้วก็ความหนาวเย็นไปเรื่อยๆ นะคะทุกคน แต่ก็โชคดีที่ไม่มีใครออกมาข้างนอกนะคะ ไม่มีใครได้กลิ่นนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ตอนปลาร้าก็เริ่มเปื่อยเบิดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เราจะต้มจนตอนปลาร้าสิเปื่อยเบิด เหลือแต่ก้างแล้วจ้ะ เริ่มเป็นน้ำเขียวแล้วค่ะ กลิ่นหอมโชยแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย ต้อก็เอาสูตรของต้อนี่ก็สิใส่หมากนัดนำเนาะจ้ะ ใส่หมากนัด ใส่สับปะรดด้วยนะคะ แล้วก็ใส่โอบอยด้วยค่ะ สูตรนี้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายต้อนี่สิเคี่ยวก่อนเนาะค่ะ เคี่ยวให้มันเป็นสีน้ำตาล เคี่ยวน้ำตาลทรายให้มันเป็นสีแดงก่อนเนาะจ้ะ แล้วก็มาใส่กันกับน้ำนี่ น้ำก็สิเป็นสีนะคะ สีงามมากค่ะ ข้นมากค่ะ ตอนนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดูสีน้ำปลาร้าของเรานะคะ ทุกคนค่ะ สีสวยมากค่ะ ต้อก็จะกรองเอาแต่น้ำมันนะคะ ตอนนี้เข้มข้น สีสวยสีงามมากค่ะพี่น้องจ๋า ใส่ส้มตำแซ่บๆ นะคะ ต้อก็สิกรองไปเรื่อยๆ ก่อนนะจ้า ตอนนี้น้ำปลาร้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ แซ่บนัวค่ะ แซ่บนัว ไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ ไม่มีกลิ่นเหม็น กลิ่นหอมมากค่ะ แซ่บนัวมาก ใส่ส้มตำยำอร่อยมากสุดๆ เลยค่ะทุกคนค่ะ ใส่แกงก็อร่อยค่ะ สูตรนี้อร่อยสุดๆ ต้มน้ำปลาร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปเยี่ยมมาดามบ้านนานะคะ วันนี้ต้อก็จะเอาน้ำปลาร้าไปให้มาดามบ้านนาชิมด้วยค่ะ แล้วก็มีของฝากไปให้มาดามด้วยนะคะ ก็มี หอยนางรมนะคะ แล้วก็มีหอยนางรมที่แกะแล้วก็ใส่ในช่องฟิตไว้นะคะ ก็2ถุงแล้วก็กระดูกหมูอ่อนค่ะ กระดูกหมูอ่อนค่ะ แล้วก็ไปฝากมาดามบ้านนานะคะ วันนี้ค่ะ ก็จะมีของฝากไป 2-3 อย่างนะคะ น้ำปลาร้าแล้วก็กระดูกหมูอ่อนแล้วก็ หอยนางรมนะคะ ไปกันค่ะ ฝนก็ตกค่ะทุกคนเราจะไปบ้านมาดามบ้านนากันนะคะ ตอนนี้ค่ะ มาถึงแฟลตมาดามบ้านนาแล้วนะคะ เรากำลังจะ ไป ห้องมาดามบ้านนากันค่ะ ตอนนี้ค่ะ หิมะก็ลงปล่อยๆค่ะ อากาศเย็น นางอยู่บ้านค่ะวันนี้ บรรยากาศข้างนอก ติ้งติง หิมะมาอีกแล้วค่ะ ดูค่ะ ขาวโพลนเต็มไปหมดเลยค่ะ เมื่อไหร่จะหมดหนาวสักทีเนี่ย มาอีกรอบแล้วค่ะ วันนี้หิมะตกอีกเหมือนเดิมค่ะ หิมะตกนะคะ หิมะตกข้างนอกค่ะ ข้างในต้อง มานั่ง ผิงไฟนะคะ ดังไฟแล้วก็เผามันนะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งเผามันนะคะ อากาศหนาวๆเย็นๆอย่างนี้เผามันกินกันค่ะทุกคน มันฝรั่งเผานะคะ แล้วก็วันนี้ก็ได้ไปเยี่ยมบานาบ้านนานะคะ ก็กลับมาก็หิมะตกเต็มเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นั่งพักผ่อนหย่อนใจสบายๆเผามันกินกันค่ะ หน้าหนาวยังไม่หมดนะคะ หิมะยังมาเต็มอยู่เลย ทุกๆคนค่ะ ความหนาวมาเยือน ยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมด ยังกระหน่ำลงมาเรื่อยๆนะคะ หิมะค่ะ